สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมา รีวิวตัวท่อน้ำทิ้งนะครับนี่ขนาดยาว แปด เมตรเลยทุกคน นี่นะครับผมซื้อแบบยาว แปด เมตรมาเลยอ่ะมาลองดูกันหน่อยนะว่าหน้าตาเป็นไงนะครับตัวท่อก็จะเป็นวัสดุไอตัวพลาสติก พี วี ซี ธรรมดานั่นแหละนะครับ นี่นี่เขียนตรงนี้แหละแปดเมตรนะครับ เอาแบบยาวสะใจเลยครับแล้วผมรีวิวตัวห้าเมตรไปโอ้โห คนชอบกันใหญ่เลยนะครับขอลิงก์สั่งกันใหญ่เลยนะครับมันยาวดี ปกติเราเจอเราซื้อมันก็แค่ไม่เท่าไหร่นะอาจจะแบบเมตรกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรสองเมตรอะไรเงี้ย อันนี้ผมไปได้ลองแบบห้าเมตรมาครั้งที่แล้วใช่ไหมอันนี้เพิ่มไปอีกนะครับอยากได้แบบแปดเมตรลองดูพอวัดแล้วมันก็ใช้น่าจะใช้ประมาณแปดเมตรพอดีนะอันนี้เป็นตัวรัดท่อเขามีมาให้นะครับเอาไว้รัดกับตรงท้ายเครื่องซักผ้านะครับผม อ่ะอันนี้ปลายฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นที่เกี่ยวแบบนี้ให้เวลาใช้งานเสร็จนะเรายกถ้าเกิดว่าใครยกเก็บอ่ะเออมันก็จะมีที่เป็นขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ นี่แล้วตัวระหว่างท่อเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งเมตรมั้งสักเมตรหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเป็นข้อแบบนี้ เอาไว้ให้ดูให้เห็นว่าอ่ามันเป็นที่เหมือนที่วัดระยะนะครับโอ้ยาวเลยทีเดียวแปดเมตรนะเดี๋ยวผมจะไปลองเทส ลากออกมาให้ดูว่ามันได้ยาวประมาณแค่ไหนนะแล้วส่วนท่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นชั้นมาให้แบบนี้อ่าเพื่อให้เราเลือกใช้ได้ว่าสามสอง สามสี่ สามแปดแล้วก็สี่สองนะครับเวลาสวมเข้าไปมันก็จะได้ทุกระยะเลยนะเราเอามาต่อกันนะครับแล้วก็รัดเอาซะหน่อยเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นนะครับว่าปลายท่อน้ำทิ้งออกมาอาจจะต่างกันนะครับเราก็ไปลองดูก็จะมีตัวนี้ให้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องเข้าตั้งแต่ทางนี้ แล้วก็ค่อยๆลูดมา จนมาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวไปลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองลากให้ดูว่าแปดเมตรได้ประมาณไหนนะครับ อ่านี่ทุกคนนี่มา ให้ดูแล้วนะยาวประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่นะเห็นไหมนี่นะครับแปดเมตรทุกคนโหยาวสะใจดีมากเลยนะครับหน้าบ้านผมนี่น่าจะทั้งหมดประมาณ สิบสี่ สิบห้า เมตรนะครับหน้ากว้างตรงนี้อันนี้ตัวแปดเมตรก็ได้ประมาณนี้พอดีนะครับอ่าโอเคนะครับก็มาเทสความยาวให้ดูแล้วนะครับส่วนเรื่องการต่อการใช้งานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ไปต่อที่ท้ายเครื่องซักผ้าหรือว่าบางคนอาจจะไปใช้ในระบบอื่นก็ได้นะเชื่อไอตัวซิงค์ล้างจานภายนอกอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับว่าจะไปต่อตรงไหนกันนะครับผมแต่ว่าให้ดูว่ามันมียาวแปดเมตรตัวนี้ผมได้มาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับเกือบร้อยปลายๆประมาณเกือบเกือบสองร้อยนะครับก็มีถึงสิบเมตรที่ร้านที่ผมได้มานะมีถึงประมาณสิบเมตรนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ถ้าไซส์ปกติไปก็ราคาไม่กี่บาทไม่ถึงร้อยนะถ้าไอ้พวก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า เมตรตัวห้าเมตรที่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับใครกำลังมองหานะครับท่อน้ำทิ้งแบบยาวๆอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ